สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The G Monster นะครับทุกคน สิ่งที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นบ่อหรือเป็นถังหรือเป็นตู้ถังน้ำแข็งนะครับ ในถังน้ำแข็งนี้เป็นปลาหางนกยูงนะครับผม ก็เราสามารถเอาถังน้ำแข็งเนี่ยครับมา ทำเป็นที่เลี้ยงปลาหางนกยูงได้นะครับ ก็โดยองค์ประกอบเราก็จะมีถังน้ำแข็ง น้ำนะครับ ก็เป็นแล้วก็ ต้น ผักตบชวานะครับทุกคน นะครับ ตอนนี้ก็ผมเพิ่งเปลี่ยนน้ำของมันใหม่นะฮะ เรามาดูกันนะครับว่า ความใสของน้ำฮะ ว่าปลามันจะเป็นยังไงนะจ้าทุกคน มาเริ่มกัน ด้วยการจุ่มน้ำลงไปนะฮะ จุ่มกล้องลงไปเลยนะครับทุกคน ว่าจะเป็นยังไง ลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลงไปแล้วนะครับ เห็นอะไรบ้างครับทุกคนน้ำใสไหมครับ ปลาหางนกยูงว่ายเต็มเลยนะครับทุกคน สวยกันไหมครับทุกคน ภายในน้ำนี้เป็นยังไง ตอนนี้ผมใช้กล้อง GoPro Hero 8 Black ในการถ่ายใต้น้ำนะจ๊ะ สวยงามมาก สามารถกดรับชมเป็น 4K ได้เลยนะครับ ตอนนี้ ถ่ายครับ ตอนนี้กำลังถ่ายเป็น 4K อยู่ โอเคครับ ก็ ไปลองทำตามกันดูได้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามตอนนี้ทางช่องเรามีผู้ติดตามทั้งหมด 2,000 Subscriber แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง The G Monster อีกเช่นเคยนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย ไปชมกันอีกรอบ